สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในเกม Dead by Daylight Mobile เซิร์ฟ Beta Test นะ ซึ่งตอนนี้เซิร์ฟ Beta Test ได้ปิดไปแล้ว จะให้เล่นอีกทีก็คือ Open Beta เลย วันนี้เราก็จะมาเล่น Survivor ที่ชื่อว่า Meg Thomas ส่วน perk จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกัน เริ่มกันที่ perk แรกวิ่งสุดกำลัง อธิบายง่ายๆก็คือเมื่อเริ่มวิ่งจะได้วิ่งเร็วขึ้น 150% 3 วิ และ cooldown อีกที 50 วิ และ perk ที่ 2 รวดเร็วและเงียบงัน ไม่ค่อยพบใครตั้งชื่อวะ ก็คือเวลาข้ามหน้าต่างข้ามแผ่นไม้ หรือซ่อนตัวในตู้ล็อกเกอร์จะไม่ส่งเสียงดัง แล้วก็จะลดระยะในการได้ยินของฆาตกร 100% และ perk ที่ 3 อะดรีนาลีน ก็คือเมื่อในทีมเราปั่นไฟจนครบ 5 เครื่อง เราจะหายจากอาการเจ็บ 1 ขั้น เช่นเราล้มโดนตีจนล้มอะค่ะ ตี 2 ครั้งจนล้ม หลังจากเพื่อนปั่นไฟเครื่องสุดท้ายเสร็จปุ๊บ เราก็จะลุกขึ้นมาได้ ก็จะหายเจ็บ 1 ขั้น แต่เรายังเจ็บอยู่ ก็ประมาณนี้ ในส่วนของ gameplay จะเป็นยังไงไปดูกันเลย เรามาเริ่มกันเลยนะจ๊ะเนี่ย เริ่มเลย ด่านนี้ ไม่ค่อยได้เล่นหวัดดีเพื่อน ว่าไงอ่ะไปไหนแล้วล่ะบอดกระตุกด้วยตายแล้ว แล้วอย่างนี้ฉันจะสู้ฆาตกรได้ไหมเนี่ยฉันจะจูฆาตกรได้เหรอกระตุกเมื่อกี้ อ่ะเอาอย่างเงี้ยแหม ต้นอย่างกระตุกสิ โอ้ยมาถึงก็ทำเครื่องระเบิดเลยสูไม่ได้นะบ่ได้บ่ได้นะ ปั่นไปเอาปั่นไปเอ้ย อย่าระเบิด เกือบระเบิดกดไม่ทันมาแล้วไว้ ว้ายอ้ายช่วยด้วยอ้าย ช่วยฉันด้วยไม่โอ้ไม่โอ้ โอ้ ไปตามมันสินั่นน่ะเซอร์อยู่ตรงนั้นน่ะเราไม่ต้องมาตามฉันถอยไปออกไป เออ โดนเอาวิ่งชิดกำแพงชนเอาชนกระตุกกระตุกรอดไหมจะรอดไหมจะรอดไหม จะรอดไหมโดนตามอยู่จ้าช่วยด้วยจ้าช่วยด้วย ช่วยด้วยตั้งแต่ต้นเกมเลยเหรอช่วยด้วย ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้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 ยมาแล้วมาแล้ว โดนจนได้ยังดีนะมีแรงเครื่องสุดท้ายให้วิ่งเนี่ย อ่ะวิ่งไป จุกวนวิ่งหนีวนไป อย่า
แต่เราก็หากันจนเจอ
อ่ะทำอะไร ไปไหนอะเมื่อกี้ ไปไหนอะ รอดไหมรอดไหมหนีก่อนหลบหลบหลบ รอดแล้ว วิ่งแทบตายเจ็บให้ติเจ็บให้ติ่งมันมาอีกแล้วโอ้ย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 ช่วยด้วยโอ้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 ยมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เรียบร้อย เฮ้ย นึกว่าจะพ้นแล้วเชียว อ่ะอย่าเพิ่งกระตุกสิตาดิ้น ดิ้น ดิ้นก็กระตุกว่าอย่างนี้จะรอดไหมเนี่ยโดนแขวนไปเลยจ้าเรียบร้อย คนแรกของเกมเลย เฮ้ย เพื่อนจ้าช่วยด้วยจ้า การรอคนไม่มีใจก็เหมือนเอาใจไปอยู่ไว้ปลายตะขอ ช่วยด้วย ช่วยด้วย เฮ้ยมีคนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาช่วยหน่อยเร็ว มามาเจ้าบอดน้อยช่วยข้าด้วย ขอบคุณค่ะ จะ รักษาเลย รักษาระบบอ้าวว่าแล้วยังไม่ทันจะพูดยังไม่ทันจบประโยคก็รักษาระเบิดเลยเหรอ อ่ะรักษาไปวนไป อ่ะรักษาไป รักษาไปด้วย ระเบิดอีกแล้วอ้าวเร็วเร็วเร็วรักษาระเบิดอย่างเงี้ย โอ้ย นึกว่าจะไม่รอดซะแล้ว วิ่ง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 หนีก่อนหลบ เรามันหลบ วิ่งต่อ ดึงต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 ามใครอยู่อะฆาตกรอะไม่เห็นเลย อ่ะ เอ้ยหวาดเสียวมาแล้วโอ้ยมาแล้วโอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยรอดไหมรอดไหม รอดไหม รอดไหม เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ลงไปหาเครื่องต่อรอดละ ตอกแตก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 เครื่องอยู่ไหนเครื่องอยู่ไหนโอ้ยอีกาบิน ชิมหายแล้วกูเฮ้ยเอ้ย หลบก่อน หลบก่อนนะฮะ ไหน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 เงี้ยวเงี้ยว เงี้ยวมีสองเครื่องกำลังทำงานอยู่ จุกไปเพื่อน จุกไป เพี้ยน เดี๋ยวจะปั่นไฟทางนี้เองจุกต่อไปจ้า โอ้ย หินใหญ่เหลือเกิน อ้าว เดินชนอีก เอ้า อ่ะ เริ่มเลย ปั่นไฟจะระเบิดไหม ชอบมาจังหวะนี้ ชอบมาจังหวะให้แบบไม่ทันตั้งตัวเวลาแบบจะต้องเช็ค skill check เฮ้ย มาแล้ว โอ้ รอด ไหน เฮ้ย เหลือเครื่องนี้เครื่องสุดท้ายจะต้องเป็นเครื่องนี้แหละที่จะต้องเสร็จ จะต้องกดเช็คจนเสร็จ ไหนไหน เตรียม เตรียม เฮ้ย มาช่วยแล้ว อ้าว ลืมดูระเบิดเลย น่าจะยังไม่มา น่าจะได้อีกนิดนึง มา ปั่นต่อ ปั่นต่อเร็ว วืด ปึ้ง กูว่าแล้ว กดไม่ทันอีกแล้ว เออ มาแล้ว มาแล้ว ว้าย ว้าย ช่วยด้วย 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 โอ๊ย อ้าย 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 นี่ รอดไหม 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 รอด มันหลบนี่ก่อน หลุมหลบภัย ไม่เห็นละสิ เพราะมันไม่อยู่แล้ว มันก็เลยไม่เห็นน่ะ นะ ไปหาเครื่องก่อน อ้าว เครื่องปั่นจนครบแล้ว เตรียมออกเลยจ้า ไหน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 ทางออก ไหนทางออก ไหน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  มาหลบก่อน ประตูทางออกอยู่นี่แหละ ใกล้ๆ มีคนเปิดแล้ว โอเค ว้าย ว้าย มาแล้ว ว้าย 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 no no ไม่ ไม่ ออกไป ไม่ ไม่ พับไม้ไปเลยไหมล่ะ ไป ไม่ อย่ามาตามฉัน ออกไป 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 เฮ้ย ออกไป ออกไป ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วย ฉันโดนตามไล่จี้ตูดอยู่เนี่ย เขารักฉันนะเนี่ย ฟิลิปปินส์เขารักฉันน่ะ ออกไป ออกไป เอ้ย ประตูเปิดแล้ว อย่าเพิ่งกระตุก โอ้ย โอ้ย อ้าย โอ้ย โอ้ย มันจะตามกูถึงไหนเนี่ย โอ้ย โอ้ย อะ เฮ้ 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 ยู ตามคนอื่นก็ได้ไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เขาใช้ perk No One หรือเปล่าวะเนี่ย เอาเป็นว่าอย่าโดนแล้วกันนะ เออ โดนเขาให้ดีนะไม่ได้ใช้ perk กลางวัน งั้นเจอประตูแล้วออกเลยแล้วกันไม่รอแล้ว น่ะเขาทำอะไรบูกี้เวอร์ โอ้โห บูลลี่ฆาตกรสุดนะ ก็คือว่าคลิปนี้โอ้ยอย่างเดียวเลย เพราะฉะนั้นถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดี